คลิปนี้เป็นคลิปที่ตัดไปจาก Live ใน Twitch นะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผม Live ใน Twitch เกือบทุกวันนะครับผมมา รับชมกันได้นะครับผม
Tracker out. A tra poco.
อ้าว มีนี่ เลย
I got an opponent in sight. They're far.
เฮ้ย มีตี้กำลังเข้ามาน่ะ
Monitoring that zone.
Level three. Backpack here. Level two.
ไหนอ๋อไม่ใช่ เออแอดตัวเดียวแล้วไปไหนละเอาอยู่นู่น
ในบ้านแน่ๆเลย
มามาดันมันมาแล้ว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 
Enemy there. Game on, Raga.
ตีครบแล้วอยู่ตรงพี่ตีครบแล้ว
Opening fire.
เนี่ยอยู่นี่
Opponent there. Never mind.
อุ้ย สวย
Shooting at me. Tracker in place.
เอาอีก
Firing Stinger.
เห็นไหมเห็นไหมชุบแล้ว
ได้ไหม โอเคสวยครับ
สวย
นู่นเลยแถวนู้นเลย เวทเอ้ยแอด ต้องยิงระยะไหน
มันน็อกนะข้างล่างน็อก
Opponent.
น็อกทั้งคู่เลย
Watching that area. Reloading.
อืมฝังไว้กระสุนอันนึง
น็อกน็อกทั้งสองตีเลย น็อกอีกน็อกอีกไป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 
Got an enemy. Who's next?
ไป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 
ไปล่วงทางนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยของแดงว่ะ ไปไปไอ้ของแดงก่อนได้ไหม อะไรเดี๋ยวให้โอมเปิดให้โอมเปิดเราไปดูไปดู ตรงเนี้ยชุบ
Tracker out.
ชุบแล้วชุบแล้วระวังนะไกล
ยัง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 ชุบไม่หมดอีกตี้มา
จะตีให้
Maximum level. Maximum spare.
จะตายพี่โลจัดเลยสวย
น็อกน็อกน็อก
โหตี้
Opponent there.
เบียดเด้
เออเออเออเอาดิ
เอ อเจอดิ
มียาสามทองอยู่ตรงเนี้ยเห็นละ
แฮกแล้ว สวย
น็อกน็อกแอนน็อก
สามตาย
ระวังนะ
Enemy down. Setting a tracker.
Some of us aren't inside the ring. Saying.
Reloading.
Recharging. Care package over there.
Replicator dropping in.
Broken enemy shield.
เข้าเลือด ระวังนะสองตัวนะ ตายแล้ว พี่มาพี่มา
No, I'm down.
ตัวเดียวพี่
Enemy shield cracked.
นี่อยู่นี่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
Not
ซ้ำไหมซ้ำไหมกันไว้ก่อน
แปดอยู่ อยู่นี่
Attenzione, enemy here.
สวย
Hmm. Got to choose an upgrade. Boom! Tracker set.
Smart bullet. Smart bullet.
Bullseye. Third party arrived. <laughs> They're gonna regret this.
มีตี้ยังอยู่ตรงเนี้ย
Recharging my shields. Frag out.
เฮ้ยจะน็อก
Getting shot at.
Rings close. One more minute.
น็อก
Shield is broken. Took out an enemy.
เฮ้ยจะน็อกจะน็อกจะน็อกอ้าน็อกเอง
อยู่ไหนวะอ๋อ
แอดเจ็บจัดเลย เฮ้ย
อือหือ โดนน็อกน็อกตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่ง
Time to let this stinger do the hunting.
ช้าได้ช้าได้ ชุบอยู่ชุบอยู่หมอ ระวังนะไกลไกลสามตัว
Reloading.
โลสองตัวโลสองตัวเลย รออีกที่โถมนะ รีบชุบนะอีกที่มาอีกที่มา อันติอันติอยู่นี่
มาได้ไหม
ตามไป
มาได้ไหม
พี่ระวัง
เฮีย อือหือ
เย้
Don't lay so much as a breath on my jacket, even if it's your dying one.
โอ้ โทษเลย เฮียโทษเลยปกติพี่จะเล่นเช้านี่พี่เล่นเร็วมากเลย
เฮ้ยได้ถ่ายได้ถ่าย
Together. Optics here.
น็อกจะน็อก เอาอีก
Giving my shield to recharge.
บ้านในบ้าน มันชุบพอยซัน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ตัดแตก
เดี๋ยวจอดครับ ผมยิงสแกนไว้เลยอ่ะ
Faking him out with a decoy.
โอ้
ไกลเกิน
Optics here. Close range.
On, rack. Bullseye.
ไปเอาดอกอุ้ยเจ็บอ่ะนะ
ไหน โคหน้า
เอาแตกอีก
Smart bullets landing.
Time to let this thing do the hunting.
อืมให้กลับวับ อีกตี้หนึ่งว่าน่ะ
Reloading. Down the
Frag out.
โอ้ยมันวาไปข้างบน
Energy mag here.
เออชุบอยู่
The enemy shield is broken.
ตามสุด
Maximum.
I come, Mirage to the rescue.
Fighting. Package dropping.
อยู่ไหน
Opponent right here.
Think this place needs a little more.
แอดตีนี้แน่เลยนะ
Opening fire.
น็อก
เอ้า
Took out an enemy.
ไอ้เหี้ยน็อกเลย
Who's next?
Smart bullet. How bullets hunting. Vanishing my shield.
Broken opponent's shield.
อุ้ย
Reloading.
เกือบน็อกอะแอด
An enemy.
แตก
Out there.
Fight. Enemy shield is
ชุบนะ ผมชุบกันเลยกันเลย เออโอ้โหระเบิด อีกทีหนึ่ง
Shield is broken. Reloading. Fighting. That's yeah. They're gonna regret this.
Smart bullet landed at gate.
Tracker set. They're shooting at me.
ร้อยยี่สิบหก
The enemy shield is broken. Enemy shield is broken. Tracker out. Ten seconds until the ring closes. Broken opponent's shield.
เจ็บ
โอ้โหเสียง เสียงมันอะ
Hey, time to move.
เอ้า
นี่นี่
เข้าทางมันหมดเลย รอรอ
Decoy escape. Reloading. Ladies and gentlemen, we got me. Got everything under control.
Opponent found and tracked. Recharging my shields, cover me.
Giving my shield to recharge.
What grenade? Dannazione, taking damage. Tracker out.
เอาเตอร์อยู่พี่ตัวหนึ่ง
Man to the wall.
เอาเตอร์อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
สวย
เออ
จุบจุบ
ล้มไม่พักเลยกู
ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม